อยู่สีขอครับ
เอ้ย ไกลกันอยู่
อยู่ไกลๆกัน เคยเบิ่งช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีไหม
ไกลกัน
เคยเบิ่งบ่
เคย
เคยเบิ่งอยู่
ครับ
นี่ก็ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ ให้เลขแม่นๆ อาจารย์เดียว ถืกเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์เดียว 95%
เคยคือว่าถือ
เออ
ถือ
ถืกแท้
ครับผม
โอ้ อาจารย์เดียวว่าถืกแท้ คือมั่นใจครับแท้ มั่นใจ
เฮ้ย บ่เรียน บ่เรียนรออยู่อ่ะ
เออ เหรียญยุเลย
มันอยู่
เหรียญ โอ้
ตอนนี้มันอยู่คนสีทาแป้ง
ถ้าเหรียญอยู่สิทาแป้ง
ครับ
เหรียญพอดีอยู่เลย
ปั๊บเลย
อยู่ตึกดูดยึกเลย
อยู่อยู่
โยกบ่ออกเลย
บ่
เหรียญเป๊ะเลย
เป๊ะ
อ๋อ
อยู่บ่ได้แล้วมันไปแปะใส่ของมันเนาะ
โอเค อาจารย์เดียวมั่นใจ อาจารย์เดียวมั่นใจ
มันเอาเงิน
งึด
บ่เคย บ่เคย บ่เคยอยู่อ่ะ
บ่
ครับ
แปะบ่เคยอยู่จังซี่จักเทื่อ
ครับ
งวดนี้แปะอยู่เลย งวดนี้ ขอบคุณอาจารย์เดียวหลายครับ ขอบคุณหลายครับผม นี่นะครับ คือบรรยากาศสดๆ ครับ พี่น้องรวยรวยสุกคน
ครับผม
ครับ
คือต้นไม้แหละ
อาจารย์เดียวบอกว่าออกแท้ๆ ออกแท้ๆ
ออก
382
ครับ
นี่นะครับ อาจารย์เดียว อาจารย์เดียวคนสุรินทร์
ครับ
งวดที่สอง
งวดที่
งวดนี้งวดที่สองนะครับ
ครับ
งวดที่แล้วเขานะครับ งวดนี้งวดที่สองเนาะอาจารย์เดียวเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์เดียวหลายครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณกันแล้วกันเด้อที่เข้ามาชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม คนสุรินทร์ทีวี ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามครับผม ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ให้โชคเอามาทุกคน
ให้ถูก
อย่า โอเค
เลขอาจารย์เดียวออกแท้
ครับ
งวดนี้
ครับ
งวดประจำวันที่ 16
16 ครับ
พฤศจิกายน
ครับ
64 ออกแท้ ตัวไหนอาจารย์
382
382 เห็นบ่ ให้ข่อยเบิ่ง เบิ่งเป็นจังได๋ เห็นนำเพิ่นบ่นี่ เอานี่ เอาเบิ่ง เบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งในโทรศัพท์ข่อยเบิ่งเป็นจังได๋ ที่ว่าอาจารย์เดียวให้นี่ นี่ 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 นี่
มุมนี้ครับ
นี่เลย 382
ฝั่งซ้าย
ทางซ้าย
นี่มุมนี้ นี่มุม
โอ้ นี่
เห็นบ่
ให้สี่เบิ่ง
เย้
เอา
ขอบเหรียญพอดี
นี่เนาะ เอ้ย คุณผู้ชมเห็นตัวไหน เดี๋ยวผมขออนุญาต
382
ที่มือนี่นะ 382
ออก ออกก็แท้
ฮะ
มากูบุก
ออกแท้ๆ
ครับ
ออกแท้ๆอาจารย์เดียวว่าออกแท้ๆ382 382อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาเบิ่งก่อนตะโกนบอกพี่น้องบอกยางดังน้อยๆอาจารย์เนาะ หายตัวนี่แม่นบอกอาจารย์นี่บอกขออาจารย์นี่ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ อาจารย์นี่ตัวนี้แม่นว่านี่
เออนี่งามงาม
งามนี่ละงาม
งาม งามไป
จังใดก็ขอให้ เฮงๆมันๆทุกคนนะครับเด้อแมน
3
8 2
ตัวเดียว
ตัวนี้เลย
ครับ
ครับอาจารย์
95%
93%
95
95
ครับ
95%
ครับ
เลขตัวไหนอาจารย์เลขตัวไหนบอกพี่น้องอีกเบิ้ง
ช้าไปช่อง
ฮะ
ช้าไปช่อง
3เลขอาจารย์เดี่ยวงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน64 382เด้อคุณผู้ชม382ครับงวดที่แล้ว ได้ถูกกันทั้งหมู่บ้านอยู่37งวดนี้ให้382เด้อครับเลขอาจารย์เดี่ยว เลขอาจารย์เดี่ยว382
เห็นไหมดิเนาะเห็นเลข3อยู่เนาะ382งวดก่อนให้473ออก37เท่ากับถูกละ
ชัดเจนเลยวะอาจารย์
โอ้โอ้โอ้
ชัดเจนเลยเนาะโอ้ยโอ้ยยิบออกเหรอ
เรือครับเรือแค่พี่น้อง หลายเรือครับ
ดูอยู่ครับแต่ว่าพอเห็นครับอาจารย์
เอาเหรียญออกแล้วครับ
ไอ้ยา
ให้อาจารย์เขียนให้นะครับอาจารย์ เขียนให้นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้เนาะ เห็นเลขใด เห็น15 อ๋อบางคนก็เห็น15นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะเข้าไป
สามแปด สามแปดสอง
ฮะ
382
382
พ่อยกเอา
จบ
บัวสองโต้สามโต้พ่อ
ให้ซ้ำนี่พ่อ
เอา
382
เดียว
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจารย์เดี่ยวนะครับให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ382นะครับ382เนาะ
382 382 382 นะครับ
สำหรับเลขอาจารย์เดี่ยว
ถือเอาเลยครับถือ
382
อาจารย์เห็นตรงไหน
โอ้พี่น้องผมเนี่ยบ่เห็นตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ข้างฟังพี่หน่อยเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาต
ทำแบบนี้นะครับได้ วันที่16 สองตัวเลย
อาจารย์เดียว โอ้ ขูด
เนาะเนาะ
เอามา เบา
โอ้ โอ้
ลงแล้ว จิ้มหน้ามา โอ้ โอ้ สามตัว
พวกแบบให้แบบ
โก็ใส่แป้งนะครับ
โอ้ย โรยแป้ง
เหรียญที่ ช้าง สามเสียน
อาจารย์เดี่ยวนี่เคยไปลงหลายที่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เข้า เต็มๆมาแล้วหลายที่นะครับ จะเป็นคนที่ลงเลขแม่นมากนะครับ
มองไอ้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อาจารย์เดียวบอกว่าให้ใจเย็นๆอยากได้เลขเด็ดต้องใจเย็นๆ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ค่า24 บาทบ่ครับ
24 บาทเอาหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
โอ้นี่เทียน
จำโอ้โหเสีย
เทียนดำ เทียนสีดำ เพิ่งเคยเห็น
ใช่ มันเยอะแล้ว
ฮะ
มันเยอะแล้ว
เห็นมาเยอะแล้วอาจารย์เดี่ยวบอกว่าเห็นมาเยอะแล้วเทียนสีดำ แต่ผมเพิ่งเคยเห็น
เหรียญพ่ออยู่วะ
ขอบคุณอาจารย์เดี่ยวนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่เด้ออดใจรอใจยอ อยากได้เลขเด็ด
เหรียญวะสองเหรียญสองเหรียญ
ต้องใจเย็นๆนะครับ
เอามีสองเหรียญ
สามเหรียญเหลือจักเหรียญครับ
พอดีพอดี
ผมบ่มีเหรียญมาเลยเอาเหรียญให้อาจารย์เดียวนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอดีพอดีพอดีว่ะ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละจะได้เฮงๆมันๆ คนก็มากันเยอะนะครับเนี่ย
โอเค